มีโยมคนหนึ่งบอกว่าพระอาจารย์โยมเนี่ยแก้ไขความโกรธตัวเองไม่ได้เลย20 ปี โยมก็พยายามตั้งใจทำบุญนะปฏิบัติธรรมนะแต่ทำไมโยมแก้ไขความโกรธของตัวเองไม่ได้เลย20 ปีมาเนี่ยผู้คนก็อยู่รอบข้างก็บอกว่าไปปฏิบัติธรรมจะได้สงบระงับอารมณ์ได้ โยมก็ไปปฏิบัติแต่ก็แก้ไขไม่ได้สักทีนั่งสมาธิก็นั่งแต่ก็แก้ไขความโกรธนี้ไม่ได้สักที โยมจะทำยังไง พระอาจารย์เลยบอกว่า ตอนนี้โกรธไหมตอนนี้ไม่โกรธดิพระอาจารย์ งั้นก็ไม่ต้องแก้อ้าว ก็โยมโกรธมาตั้ง20 ปีเอาตอนนี้โกรธไหมล่ะไม่โกรธงั้นก็ไม่ต้องแก้ เอาไม่แก้ได้ยังไงแล้วโยมจะทำยังไงเวลาโยมโกรธตอนนี้โกรธหรือเปล่า ไม่โกรธเอาจะแก้มันทำไมมันไม่โกรธ อ๋อมันเป็นของเกิดดับมันดับ ตอนมันดับเราไม่รู้ว่ามันดับแต่เราคิดว่ามันมีคิดว่าตัวเองมีความโกรธอยู่ตลอดเข้าใจไหมล่ะ นั่นคือมิจฉาทิฏฐิความเห็นผิด ความโกรธมันเพิ่งจะเกิดตอนที่มีสิ่งกระทบด้านความขัดแย้งเห็นความเกิดความดับของความโกรธและอารมณ์เหล่านี้คือเราไม่เห็นการสิ้นกระบวนความของเรื่องราวและอารมณ์ที่เกิดขึ้นบนจิตใจของเราเราจึงเข้าใจว่ามันมีอยู่ และการที่เราเข้าใจว่ามีอยู่มันก็เลยมีตามความเข้าใจมันจึงเกิดเป็นอัตตาที่ยึดจับว่าเราเป็นในสิ่งนั้นสิ่งนั้นเป็นเรา ขึ้นมาแล้วการเรายึดจับในอารมณ์เหล่านี้แหละมันจะไม่ส่งผลกระทบให้เราทุกข์ได้อย่างไร แล้วเราบอกจะแก้มันถ้าจะแก้ก็แก้ตอนที่กระทบอารมณ์นั่นน่ะเห็นมันไหมอารมณ์ที่กระทบกับใจเราตอนนั้นเห็นมันไหมถ้าจะแก้แก้ตอนนั้นเพราะมันจะเกิดตอนนั้น แล้วการรับรู้มันตอนนั้นว่านี่คือความโกรธความโกรธกำลังเกิดขึ้นกับจิตจิตกำลังเกิดความโกรธความโกรธกำลังปรุงแต่งจิตจิตกำลังถูกความโกรธปรุงแต่งอยู่มันก็จะดับตรงนั้นพอมันดับตรงนั้นแล้ว มันก็ไม่มี ไม่มีคือดับโดยที่ไม่เหลือตัวมันเลยแม้สักนิดหนึ่งคือไม่เหลือเลยนะไม่เหลือตัวมันเลย แต่เรามักจะเข้าใจว่าเรามีสิ่งเหล่านั้นอยู่อันนั้นคือมิจฉาทิฏฐิล้วนๆสางทิฏฐิเหล่านี้ออกให้หมดก่อนถึงจะเข้ามาสู่การปฏิบัติธรรมได้ถ้าสางทิฏฐิเหล่านี้ออกไม่ได้เราก็ปฏิบัติธรรมไม่ได้ จริง